สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้เราสิเป็นเมนูบ้านๆคือเก่าจ้าพี่น้อง จะเป็นอั่นอ่อมไก่ใส่บักหุ่งจ้าพี่น้อง ใส่บักหุ่ง ใส่บักหุ่ง อันนี้จะเป็นไก่ ไก่บ้านเราจ้ะ ไก่บ้าน ล้างทำความสะอาด สับมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่บักหุ่ง นี่บักหุ่งเรา นี่ บักหุ่ง บักหุ่งเราปอกมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นมะละกอ บักหุ่ง ผักอีตู่ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวค่ะ ผักชีลาว เครื่องอ่อมเราจ้ะพี่น้อง มันก็จะมีอั่นพริกแห้ง ตะไคร้ อ่า หอมแขก ใบมะกรูด ส่วนอันนี้เป็นลูกโดดเราจะเอาไว้โรยหน้าค่ะพี่น้อง ลูกโดด แล้วก็เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำปลาร้า ชูรส เกลือค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า มาสับ สับบักหุ่งก่อนจ้ะพี่น้อง สับบักหุ่งก่อน เราบ่ต้องเอาตอน ตอนน้อยเด้อค่ะ เอาตอนแบบ มะเละเคะคะหั้นนะ เพราะซั้นมันจะเละ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง บักหุ่งเรา ตำเครื่องกันเลยจ้ะพี่น้อง ตะไคร้
ใส่พริก หอมแดงหอมแขก
ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้ะ ใบมะกรูดใส่ลงไปเลย ตำใส่ลงไป ตำใส่นำกันพี่น้องมันค่อยหอม
เสร็จแล้วจ้ะ
ใส่เครื่องที่เราตำไว้ หม้อร้อนแล้ว ใส่เครื่อง
เราจะใส่ ตอนนี้เราจะใส่ใส่ไฟอ่อนๆค่อนไปทางกลางเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคันเราใส่ไฟแรงหลายมันจะไหม้ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำมันจ้ะ เราจะบ่ใส่น้ำมัน เราจะคั่วเครื่องให้มันหอมก่อน เครื่องเรามันหอมแล้วจ้ะ เอาไก่ลงเลย ไก่ลงเลยจ้ะ ปรุงรสกันเลยจ้ะ ใส่เกลือ ใส่เกลือค่ะ ชูรส น้ำปลาร้า เดี๋ยวเราเติมน้ำเปล่าจ้ะ เติมน้ำเลย
ใส่บักหุ่งลงไปจ้ะพี่น้อง
ลูกโดด ลูกโดด ผักชี ผักผักชี ผักอีตู แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บเสยสูอีหลีแซ่บแซ่บแซ่บเสยสู
เนี่ย เสร็จแล้วจ้ะ เราสิเอามาเทใส่จาน อันนี้เป็นผักมะระ ใบมะระ ใบมะระขี้นก นี่ก็จะเป็นผักสะเม็ก ผักสะเม็กจ้ะพี่น้อง มาจ้า เออ เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง อ่อมไก่เราเป็นตาแซ่บบ่ ไปเบิ่งกัน โอ้ย หอมห่วยห่วยพู้นน่ะพี่น้อง อ่อมไก่ใส่บักหุ่ง พี่น้องคันผู้ใดบ่เคยกิน ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด ผู้ใดบ่เคยลองเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ มันสินัว อ่อมไก่ใส่ อั่น อ่อมไก่ใส่ อั่น บักหุ่งนี่มันสินัวจ้ะ ใส่ผักชีจักหน่อยหนึ่ง ใส่ อั่น ใบผักอีตู่นั่นแหมจ้ะพี่น้อง แซ่บ อ่อมไก่ใส่บักหุ่งเราจ้าพี่น้อง ตาแซ่บบ่ นี่เบิ่งผักเรา ใบ อั่น มะระ แล้วก็ผักสะเม็กจ้ะพี่น้อง ผักสะเม็ก นี่ใบมะระ อันนี้ก็จะเป็นนางเอกของเรา อ่อม อ่อมจ้ะ อ่อม อืม มื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า